นี่ตะกร้ารถของ Choucram นี่หมดบ้านแน่นอน มาหมดบ้านรถ Choucram โว้ยชนกล้อง ว้าว ว้าว
เรื่องนี้อ่ะ
ว้ายว้าย ว้าย วางเลย
ช่อช่อคิด Please subscribe and press the bell icon.
ดูนะคะอาม่ากำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ ตอนแรกเราจะทิ้งแล้วนะนี้เราเอาที่นอนไปใช้เรียบร้อยแล้วกำลังจะ เอาลังไปทิ้งไอ้ลังของมันไปทิ้ง อาม่าทำอะไรฮะ
รางรถแข่ง
โหขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวจะดูออกมาหน้าตาเป็นยังไง สาธิตนะคะแม่ แน่มาสาธิตแล้วมาสาธิต โอ้โหคือ โค้งเรากริบมากเลยอ่ะดูดีไซน์ของเราระดับโลกค่ะไม่ครูเดี๋ยวมันจะยาวไปถึงบ้านอื่นแล้วนะเนี่ยถ้าเราต่อกันเนี่ย นี่สบายใจอ่ะ ว้าวมัน
ขวาอยู่ดิ
ว้าวอย่างเท่อะ Choucram ตื่นแล้วนะครับ Choucram ตื่นแล้วครับกำลังมาเล่นรางรถของอาม่าแต่ว่า <laughs> อ้าวนี่คือวิธีการเล่นเหรอม่า
ไม่รู้ว่าเล่นอะไรเหรอลูก
เหรอรู้เปล่าว่าม่าทำอะไรให้ครับ เล่นอย่างนี้เหรอครับ นี่เล่นไงนะครับสาธิตสิครับ โหอย่างนี้ก็สนุกแล้วอะม่า
อะไรเล่น
นี่เดี๋ยวดูนะม่าทำให้ดูว่าเล่นยังไง Choucram เล่นไม่เป็นเปล่า เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูม่านะเอาในบ้านใช่ไหมม่ามาข้างนอกร้อน เดี๋ยวดูม่าทำนะไหนตะกร้ารถอยู่ไหน นี่ตะกร้ารถของ Choucram นี่ เดี๋ยวดูสิรู้เรื่องไหม ไม่ได้บอกเลยนะนั่นไง
เฮ้ยทำไงอะทำไงอะลูก นี่ทำไง
เล่นไงลูกเล่นไง
เล่นไงเล่นไง
จ้าเอ๋เปล่าจ้าเอ๋
เล่นไงลูก
จ้าเอ๋เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยมันมุดเอาตัวลงไหนมาบอกไม่บอกเขาก็รู้
เห็นไหมรู้
รู้เรื่อง มันจะมาไหมมันเป็นรถถอยหลังอ้าวว้าว ยิ้มเลย Choucram ยิ้มเลยโอ้ยโอ้ย ว้าว
เฮ้ยตัวไปไม่ได้นะ
เดี๋ยวทำไมตัวมาด้วยอ่ะไม่ใช่สไลด์
ไม่ใช่
เข้าใจว่าทำสไลเดอร์ให้อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ลื่นลูก
ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวมันหักลูก
ไม่ใช่สไลเดอร์ลูกลงไม่ได้ลูก
เฮ้ย
ไว้ advance กว่า advance กว่าอีกระดับหนึ่ง
เฮ้ยต้องหาไม้มาลอง
เอาสิเอาสิ ว้ายหักแน่
ต้องหาไม้มาลองจริง
เอาอาม่า
เหมือนกับสไลเดอร์อ่ะ
ก็มันเหมือนนะความจริงอะนะ
โอ้เจ้าแอร์ไอ้เจ้าค่ะ
หักแล้ว
หักแล้วลูก
หักแล้ว
เอาสไลเดอร์มาลอง
ลูกมารับน้ำหนักลูกไม่ได้อ่ะเป็นรถได้ไหมเล่นรถอย่างเดียวได้ไหม
เล่นรถลูก
มาลองนี้ไหมมาจะลองว่าไอ้คันนี้มันเป็นถอยหลังเราพุ่งมันจะไปหาช่อคามไหวไหมดูนะ เฮ้ยขึ้นไม่ไหวจริงด้วย หมาดีดก็ไม่ไหวค้างเลย มาส่งคันใหญ่มาแล้วมาส่งคันใหญ่มาแล้ว
เห็นป่ะ
คันใหญ่เป็นไรนิ่งไปแล้วมา
ใหญ่
ว้าวมาแรงมากเลยช่อคามมาแรงมากเลยว้าว ยิ้มเลยหมดบ้านแน่นอน มาหมดบ้านรถช่อคาม ว้ายชนกล้อง ว้าวมีคันส่งมาให้หมด ไม่ใช่นะยังต้องงงมุนมานะ ว้าว ว้าวอาม่าหย่อนรถมันไม่นก
จะเล่นเองไหม
หย่อนรถมันไม่นก
เฮ้ย มันหักนะลูก
<laughs> มาอยากเล่นเป็นสไลเดอร์
ก ล่องมันไม่พอดี เฮ้ย เอางี้เลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยกล่องมันพังนะลูก
มันรับน้ำหนักหนูไม่ได้ลูก
โอ้มันหักนะลูกกว่า
นี่มันต้องเล่นอย่างนี้
เฮ้ย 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 เล่นงี้เหรอ
วางเลย เล่นยังไม่ถึง10 นาที อาม่าดีไซน์อยู่ตั้งนานลูก
ลงไปลงไปลงไป
พังแล้ว หมดกัน
พังเร็ว
ถ้าเหยียบขึ้นไปคือพังเลยนะโน
ไม่ได้เนาะหักจริงๆ
เดี๋ยวหักอดเล่นรถนะ
เอาอันเดียวแล้วเว้ย
เฮ้ยนั่งเฉยเลยนั่งก็หักแล้วตรงเนี้ยลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลูกครับ
เอาอันเดียวอันเดียวอันเดียว
เฮ้ยเอาลงมาพร้อมกันหลายๆคันมัน เอาลองไหมครับลูกเอาแบบลงหลายๆคันพร้อม <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ ความสุขของผมดูดิดูดิยิ้มเลยความสุขของผมมาม่า ยิ้มเลยอ่ะ ปูนว่าเปลี่ยนเป็นทำเป็นไอ้นี่ดีกว่าเลื่อนอะ เลื่อนอะไรนะ เลื่อนแบบที่ ให้เขานั่งอันเนี้ยมาแล้วลากได้อะ <laughs> เราลองปล่อยแบบ 4-5 คันพร้อมกันเลยได้ไหมเราลองดูซิมันจะสวยขนาดไหน เอาไหมครับลองดูนะครับ 4-5 คันพร้อมกันเลยนะครับ
อ่ะชอบน้ำปล่อยหนึ่ง
2 3ว้า วสนุกสนุกมากหลายคันขำแล้ว หลายคันอารมณ์ดีเลย อ้าว งั้น Choucram ลองปล่อยหลายๆคันเองนะ
เดี๋ยวไม่ต้องมือปัดไม่ต้องมือปัดหนึ่งสอง
ว้าวเยอะสะใจ เยอะสะใจเลยว้าวรถเต็มบ้าน ขำอย่างนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวมาเลี้ยงใหม่เลี้ยงใหม่เดี๋ยวมาทำใหม่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้
เนาะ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 
ว เผลอไม่ได้เลยนะเผลอไม่ได้เลยนะ
เนาะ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 
ว้า ได้ยินเสียงเลย
เดี๋ยวตะกร้าหัก
เสียงตะกร้าเหรออ๋อตะกร้าใต้หักและทุกอย่างหักทั้งหมด รางรถเราหมดกัน
เอารถเข้าแถวก่อน
โอ้โหเยอะเลยนั่งอยู่งั้นแหละ นั่งเก่งมากมาเข้าแถวให้แล้วอ่ะ
หมดยัง
โอเคนะอ่ะ Choucram ยิ้ม
เย็น
Choucram ยิ้มมองกล้องอย่าพึ่งถ่ายไม่ทันเลย
เดี๋ยวก่อน
Choucram ยิ้มหน่อย Choucram ยิ้มหน่อยหนึ่งช่อง มองหมาม้ามองหมาม้ามองหมาม้าเย่ไอ้เย่มองหมาม้าด้วยมองหมาม้าหน่อย Choucram มองหมาม้าหนึ่งสองเย่ มองกล้องลูกมองกล้องหน่อยหนึ่งสอง ว้าวนี่สุดท้ายกลายเป็นดีไซน์นี้ สรุปว่าคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย เล่นกันรู้เรื่องไหมเนี่ย เนี่ยจะแอบเข้ามาในรางจะแอบเข้ามาลื่นเองเกสไลเดอร์ แ
เฮ้ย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 
อบมาเองครับ แอบมาเองครับกางเกงก็จะหลุดก้นอยู่ครับ
เอาลงก่อนลงก่อนชอบลงก่อนลงก่อนเดี๋ยวมาจะได้ปล่อยรถ
มันเล่นอย่างนี้เหรอเฮ้ยมันเล่นอย่างนี้เหรอลูก
ปล่อยรถแล้วนะ
เอามาปล่อยรถแล้วนะพวกเรา วิวเจ๋งอ่ะ สุดยอดเลย มาเก็บรถเก็บรถใส่ตะกร้าเก็บรถใส่ตะกร้าครับ
เอาใส่ตะกร้าไปลูกอะไรได้ขึ้นทางนี้ได้
แน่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 ฮะ
หัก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 ลูก
หักหมดครับ
หักหักไม่ได้ลูกขึ้นทางนี้ได้หัก
เมียเอาอะไรหักพังหมดลูก
พังพัง
น่ะเห็นไหมมันงอแล้วอ่ะถ้ามันงอมันก็จะเล่นไม่ได้อีกนะลูก
พัง
พร้อมไหมพวกเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว
เอายัง
จ้าหนึ่ง
พร้อมพร้อมหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งไป
ไม่เข้าใจแน่นอน
ไปลง
เอาลงเอาลงทิ่มพื้นหนึ่งสองสาม
เย้
วิ่
เย้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มาเล่นอะไรเนี่ยลูก
ทำไมเนี่ย
สนุกแบบบอกไม่ถูกเลยเหรอลูก
บอกไม่ถูกเลยไม่อยากเล่นเลยอย่างเงี้ย ไม่อยากเล่นเลย
อ๋อแต่ก็มองตามอยู่มองตามอยู่งงอ๋อ เริ่มเข้าใจแล้วให้แค่ยืนถ่ายๆอย่างนี้ เนี่ยแหละจะได้มาเก็บเองมาจะได้เหนื่อย เดินไปเดินมาเหนื่อย เอาเลยลูกหนูจะได้เหนื่อยลูก
อืมอ่าอ่าอ่า
เหนื่อยแล้วนอนยาวๆนอนยาวๆแต่กลัวจะนอนอ๋อไม่นอนตอนหัวค่ำหรอกวันนี้กลางวันนอนแล้ว อย่างเงี้ยแหละ อย่างนี้แหละใช่เลยอึ๊บเอาไปเล่นอย่างนี้แหละเก่งมากอึ๊บอ่ะมาเหยียบเองเอ้ยเอามาหยิบเอง เอาไปเลยครับ <laughs> มันมาจอดที่เท้า Choucram เลยเหรอครับ โอ้ยพุงใครใหญ่จังพุงใครใหญ่จัง เท้ามันมาจอดเท้า Choucram โอเค Choucram หยิบไปเล่นเลย <laughs> ไม่ใช่เขี่ยอย่างนั้นเนี่ยเอาเท้าเขี่ยหยิบไป no no ไปเล่นต่อเลยครับ ด
เออูไปปล่อยฝั่งโน้น
ม
อ่ะ
อาจารย์เอรู้นะรู้นะอยากทำอะไรรู้นะ
เอ๋ ไปเอารถมา
เอารถมาเล่นไหมครับ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอาม่าเล่นคนเดียว <laughs> อาม่าเล่นคนเดียวแล้ว Choucram ทำอะไรครับ Choucram ไปอยู่ในจรวดแล้วครับม่า ไปอยู่นั่นนะเป็นจรวดแล้วน่ะ อ๋ออันนั้นจรวดเหรอครับ
ขึ้นยกอันนี้ขึ้นนั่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 นยกแค่แผ่นนี้ขึ้นลูก ยกแค่แผ่นนี้มันก็ไปแล้วลูก
หมดกันพวกเรา
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ยก
วิว สนุกไหมล่ะ สนุกไหมครับ อาม่าหนุกไหมครับ
ได้ไหม
คันนี้มันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะ จริงคันนี้มันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ คันนี้ก็ดีคันนี้ก็ดี คันนี้ด้วยครับอ่ะ จูมทำไงลูกน่ะมันวิ่งจากขอบบนเลยอ่ะโอ้โห
เล่นนี้เลยเหรอ
โอ้โห นี่มันวิ่งจากขอบบนเลย
เล่นนี้เลยเหรอ
ไม่ต้องทำรางให้เหนื่อยเลยนะถ้าจะวิ่งอย่างเงี้ยลูก <laughs> วิ่งขอบอะไรก็ได้แล้วนะครับ
อืม อืม ชน
ได้ยินว่าห้องนู้นเขาเล่นอะไรกันวิ่งไปดู
Please subscribe and press the bell icon.